สวัสดีครับ ผม ที เอฟ สันนะครับ จากสาขาแฟชั่นไอแลนด์กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการขายของผมให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแชร์ข้อมูลกันนะครับผม ซึ่งเทคนิคการขายของผมเนี่ยแบ่งได้เป็น เจ็ด ข้อดังนี้ครับ ข้อที่ หนึ่ง เราเป็นมิตรนะ คือการเดินเข้าหาลูกค้าแล้วทักทายด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราเป็นมิตร พร้อมที่จะให้บริการแก่เขานะครับ ข้อที่สอง แค่คุณบอกเรา เราหาให้ได้ คือการสอบถามถึงความต้องการของลูกค้า เช่น แบรนด์ รุ่น และสเปคสินค้า เพื่อง่ายแก่การแนะนำสินค้าของเราให้กับลูกค้านะครับ ข้อที่สาม ภูมิใจนำเสนอ คือ หากลูกค้าเข้ามาแล้วสอบถามถึงแบรนด์อื่น เราก็ขออนุญาตลูกค้าแนะนำสินค้าของเราก่อน เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของลูกค้าอีกวิธีหนึ่งครับ ข้อที่สี่ เราคือผู้เชี่ยวชาญ คือการพรีเซนต์สินค้าของเราด้วยข้อมูลสินค้าที่ถูกต้องและแม่นยำ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจเชื่อมั่นในตัวพนักงานขายว่ามีความรู้เกี่ยวกับตัวสินค้าเป็นอย่างดีนะครับ ข้อที่ห้า เราไม่กดดันนะ คือการไม่สร้างแรงกดดันให้ลูกค้า โดยการเปลี่ยนเป็นเทคนิคการอธิบายแบบเข้าใจง่ายนะครับ ใช้คำพูดที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกผ่อนคลายนะครับ และให้เวลาลูกค้าตัดสินใจนิดหนึ่งนะครับ เพื่อลดแรงกดดันให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ ข้อที่หก ยิ่งคุ้มค่าคนยิ่งชอบ คือเป็นการปิดการขายด้วยการยกโปรโมชั่น ไม่ว่าจะเป็นการลดแลกแจกแถมเอ่ย ซึ่งยังเป็นวิธีที่ใช้ได้กับการขายมาตลอด เพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อของลูกค้าได้ง่ายขึ้น เพราะอย่างไรเสีย วิธีนี้ก็ยังเป็นวิธีการดึงดูดลูกค้าเข้ามา และยังได้ผลดีเสียด้วยครับ และข้อสุดท้ายครับ ข้อที่เจ็ด เราไม่ทิ้งคุณแน่นอนนะครับ คือการบริการหลังการขายเป็นการติดตามเอาใจใส่ลูกค้าที่ได้ซื้อสินค้าโดยการช่วยเหลือเต็มที่และจริงใจ เช่นการแนะนำวิธีการใช้สินค้าการจัดส่ง วิธีการส่งเคลมสินค้าเงื่อนไขรวมถึงระยะเวลาการซ่อมแซมสินค้านั่นเองครับ จบแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการขายของผม เพียงแค่นี้เราก็สามารถปิดการขายและได้ใจลูกค้าไปเต็มๆเลยครับ นี่คือเทคนิคการขายของผม และถ้าหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใด ก็สามารถติชมกันได้นะครับ ขอบคุณครับ